แต่แต่ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่PEACHWINK ติ่ง React ค่ะ วันนี้นะคะPEACHWINK ติ่ง React ก็ ย้อนกลับมาที่กรุงโซลนะคะ เราก็จะกลับมา React K-pop นะคะ วันนี้เราจะมา React เคคังซึงยุน WINNER นะคะ ซึ่ง ถามว่าเรา เราเสพเพลงอ่ะ วงนี้เราเสพเพลงจริงๆนะ WINNER คือเราเสพเพลง แต่เราก็พอรู้จัก คนหนึ่งอยู่ ซึ่งแบบ เอลซ่า เรารู้จักใช่ไหมเอลซ่า คนนี้แหละ ฉันแบบ เอ๊ะ เหมือนฉันมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นแบบ ที่เป็นที่พี่แกร้องเพลงใช่ป่ะ ก็มันก็จะมีซับมีซับแบบ
시 간이 많이 흘렀습 니다.
นิดหน่อย มีซับแบบ
이제 는 놀고 싶어도
ฉันขำอ่ะ
친구들이 저를 찾아주지 않아요. 친구들도 각자 살기 바쁘지 이제 불금은 집에서 혼자 보내는 거죠. 여러분들과 함께라서 다행이라 생각해 요.
아 무리 우겨봐도 어쩔 수 없네. 저기 개똥 무덤이 내 집인걸.
นะคะ วันนี้เราก็จะมา react คังซึงยุนนะคะ กับเพลง I Y ไม่รู้ค่ะ โอเค ถ้างั้นเราไป react คังซึงยุนกับเพลง I Y A H กันได้เลยค่ะ <laughs> Let's go Let's go อืม อันนี้ M V ใช่ไหม โอเค M V โอเค อืม
나나나나나나나 yeah, yeah. 아, 난 왜 이럴까? 내일은 잘하자.
เพลงฟังสบาย
애써 맘을 다 잡 아봐 도 자 꾸 만
ค่ายนี้ค่ายนี้เพลงฟังสบายก็เยอะนะ
빠지
ไม่ใช่แค่มีแค่เพลงเบสหนักๆนะ ฟังสบายก็มี
야, 신하다
แต่แค่ไม่ค่อยทำ แค่นั้นแหละ
천 천히 가 라.
จริงๆ
요즘 부쩍 널 따 라 가 기 가 조금 씩
ทำเพลงเบสหนักๆแบบ เน้นแนวสนุกอะค่ายเนี้ย
벅차다.
วาย จี ก็คือแบบเลิศ
Oh no. 시간이 지 나
อ่าอันนี้ขึ้น stage
세상은 내게
ชุดคือแบบ
oh,
เดี๋ยว ใครวะ มิโนะวะหรือใครวะ ใครวะ เฮ้ยเมื่อกี้ใคร ใครวะ เมื่อกี้คืองงจริงนะว่าใคร ใครอ่ะ อยากย้อนกลับไปดูมากเลยนะ แต่ขอ react จบก่อนแล้วจะย้อนกลับดู
또 이렇게 난 제자리 걸음마
หล่อมาก
됐다 생각하고 뒤돌면 한숨만 날 기다린다. 야 동생아 좀만 천천히 와라.
ไหนอ่ะเป็นแบบเด็กนักเรียนจบใหม่อะไรอย่างงี้ แบบ เล่าเรื่องราวเหรอ Story
시간이 지나면 지날수록 세상은 내게 더 많은 걸 강요해. 나라도 힘든데 나보고 어쩌라고. 난 아직 아이야
เล่าเรื่องราวย้อนกลับไปเว้ย จากตอนประสบความสำเร็จกลับไปตอนเด็ก อืมอันนี้ตอนที่เป็นแบบ high school นะคะ อ่าอันนี้ก็เป็นแบบตอนประสบความสำเร็จแล้วโตแล้ว อืม อันนี้ บน stage แล้วเหรอ ที่ฉันอยากรู้เมื่อกี้ใครวะ อืม เสียงหวีดคือแบบอันนั้นมาก อืม ทะเลเดียวกับ Treasure เชื่อ เชื่อเลย ใช่มาก ไม่ใช่หรอกมันดูใช่มาก ใช่ นะอันนี้ หุย แสดงว่าอันนี้ก็เป็น เล่าเรื่องราวตั้งแต่ นู้นเลยนะ ตั้งแต่เด็กมาออดิชั่นแล้วก็ตอนที่อยู่ในค่ายนี้ โอเค เป็น feel เล่าเรื่องราวแต่แป๊บนึง อยากรู้ใคร คุ้นว่ะ ฉันบอกคุ้นแหละแป๊บนึงอะ เดี๋ยวขอดูอีก MV หนึ่ง เราเคยดู มิโน่ป่ะวะหรือดูใครเนี่ยแหละ ไม่ใช่วินโน่ เฮ้ย เดี๋ยวฉันเคยดูใครวะนึงนะ อันนี้คือแบบ อยากรู้อยากรู้จริงๆ ใครวะมัน แม่มันคุ้นหน้าวะ แป๊บหนึ่งอันนี้ต้องดูเลย ฉันจำได้ว่าฉันเคยดูอ่ะ คือฉันจำจำพอจำหน้าเขาได้นะ หรือฉันจำผิดหรือเปล่า ไม่สิ นี่เปล่านี่เปล่านี่เปล่าบ๊อบบี้เหรอ ใช่บ๊อบบี้เปล่าวะ ใช่เหรอ โอ้ลืมเปลี่ยนแป้นพิมพ์ ใช่เหรอ ใช่วะ เฮ้ย ไม่ใช่วะ ใครวะ มันแบบมันนึกชื่อไม่ออกอะแต่พอจำหน้าได้เว้ยแต่นึกชื่อไม่ออกจริงๆนะคะ เดี๋ยวจะ แคปขึ้นไว้ให้ดีกว่า เหมือนฉันคุ้นว่ะ ฉันเหมือนฉันคุ้นนะ นึกชื่อไม่ออกเฉยๆแค่นั้นแหละ นะคะสำหรับช่องทางการติดตามของ WINNER หรือพี่ ซึงยุนนะคะเราก็ใส่ไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะสุดท้ายนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง PEACHWINK ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะแล้วเจอกันนะคะ React หน้าค่ะบ๊ายบาย